Alas, my children, this is the day you shall always remember as the day that you almost
สวัสดีค่ะน้องๆ Pirates of the Caribbean นั้นเป็นหนังภาคต่อของดิสนีย์เรื่องหนึ่งที่ทำออกมาได้หลายภาคมาก และแต่ละภาคก็มีรายละเอียดเยอะมากๆด้วย รวมทั้งยังสร้างจุดเชื่อมโยงไว้อย่างแนบเนียนด้วยนะคะ คลิปนี้หม่ามี้เจนจาก KidsDozi Channel ก็จะชวนไปดู 10 ความลับน่ารู้จากหนังดิสนีย์เรื่อง Pirates of the Caribbean กันจ้า ข้อแรก รู้ไหมคะว่าหนัง Pirates of the Caribbean นั้นดิสนีย์ตั้งใจสร้างขึ้นมาคู่กันกับธีมเครื่องเล่นแนวโจรสลัดผจญภัย ที่มีอยู่แล้วในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นั่นเอง ซึ่งธีมไพเรตนี้ก็อลังการน่าตื่นตาตื่นใจมาก ทั้งฉากที่สมจริงสุดๆ และความสนุกก็อยู่ตรงที่การผจญภัยไปในเรือโจรสลัด ซึ่งเป็นธีมที่เต็มไปด้วยน้ำเน้นๆค่ะ และนั่นก็ทำให้หนัง Pirates of the Caribbean เต็มไปด้วยน้ำเช่นกัน ซึ่งที่เราเห็นในหนังนั้นเป็นฉากน้ำจริงซะส่วนใหญ่ค่ะ โดยเฉพาะในภาค The Dead Man's Chest นั้น ก็ยกกองไปถ่ายทำกันที่บาฮามัสเลยทีเดียว และแม้ว่าบาฮามัสจะเป็นทะเลอยู่แล้ว แต่ทีมงานก็ยังสร้างแท้งน้ำขนาดใหญ่ขึ้นมา เพื่อเตรียมน้ำสำหรับใช้ในการถ่ายทำด้วย เพื่อให้ได้ภาพที่สมจริงที่สุด ทั้งในแง่ของความยิ่งใหญ่ และเพื่อให้นักแสดงรู้สึกได้ถึงน้ำปริมาณมหาศาล ที่ถาโถมเข้ามาเมื่อเรือล่มหรือถูกโจมตีนั่นเองทำให้แอคชั่นที่เห็นนั้นสมจริงเป็นที่สุด และที่สำคัญนะคะ แท้งน้ำของกองถ่าย Pirates ขณะนั้น ยังนับเป็นแท้งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะจ๊ะจะบอกให้ ความลับข้อต่อมาก็คือ เรื่องของเด็กชายที่มีนามว่าเฮนรี่ ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในภาค At World's End เป็นเด็กชายอายุราว10ขวบ หน้าตาบ้องแบ๊ว และเราก็ได้แต่สงสัยกันว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไร ใช่ลูกของวิลกับอลิซาเบธหรือเปล่านะ ซึ่งในหนังภาคต่อทั้ง4ภาคนั้น ไม่ได้เปิดเผยอย่างโจ่งแจ้งว่าเขาคือลูกชายของวิลกับอลิซาเบธ เพียงแต่เรียกเด็กชายผู้นี้ว่าวิลน้อย หรือยังวิลเทอร์เนอร์ ซึ่งชื่อของเขาเพิ่งถูกเปิดเผยครั้งแรกในภาค 5 Dead Men Tell No Tales นี่เอง ว่าเขาคือเฮนรี่เทอร์เนอร์จ้า และเขาก็มาเพื่อตามหาพ่อ และช่วยปลดปล่อยพ่อจากคำสาปร้ายนั่นเอง ซึ่งคนที่รับบทนี้ในวัยเด็กก็คือโดมินิก สกอตเคย์และได้พ่อหนุ่มเบรนตัน ทเวตมารับบทเฮนรี่ตอนโต ซึ่งนั่นก็ทำให้จักรวาล Pirates of the Caribbean มีหนุ่มหล่อมาเพิ่มอีกคนแล้วนะ
I know that. I know where I am. Don't think I don't.
แล้วเคยลองคิดกันเล่นๆไหมคะว่าถ้ากัปตัน Jack Sparrow ไม่ใช่จอห์นนี่เดปและใครกันล่ะที่เหมาะจะเป็น Jack Sparrow อย่างที่เห็นนะคะว่าจอห์นนี่เดปนั้นเหมาะจะเป็น Jack Sparrow ยิ่งกว่าใครๆ ทั้งท่าทาง การเดิน วิธีพูด ความเพี้ยน และการแสดงสีหน้าท่าทาง ทั้งหมดนี้นึกไม่ออกเลยใช่ไหมคะว่าใครจะทำได้กวนสุดๆ และเท่แบบนี้ ดูเหมือนว่าจอห์นนี่เดปจะเกิดมาเพื่อเป็นกัปตัน Jack Sparrow เลยนะแต่รู้ไหมคะว่าจริงๆ แล้วจอห์นนี่เดปไม่ใช่ตัวเลือกแรกที่ดิสนีย์ตั้งใจให้มารับบทนี้หรอกนะจ๊ะ แรกเริ่มเดิมที คนที่เป็นตัวเก็งสำหรับบทนี้ก็คือโรเบิร์ต เดนิโร นักแสดงรุ่นใหญ่ แต่เขาได้ปฏิเสธบทนี้ไปอย่างน่าเสียดาย เพราะคิดว่าหนังเรื่องนี้ไม่น่าจะทำเงินมากมายนัก อีกคนที่ถูกหมายตาไว้ก็คือฮิวจ์ แจ็คแมน และเขาก็ปฏิเสธไม่รับบทนี้เช่นกัน เป็นที่น่าดีใจที่บทกัปตันแจ็คตกมาเป็นของจอห์นนี่เดปเพราะดูๆแล้วก็เหมาะสมเหลือเกินนะคะ
I'm Captain Jack Sparrow.
และที่หล่อมากๆก็คือ ระหว่างการถ่ายทำที่ยาวนานในฉากที่เต็มไปด้วยน้ำนั้น จอห์นนี่เดปควักกระเป๋าตัวเองเพื่อซื้อเสื้อแจ็คเก็ตกันน้ำให้นักแสดงตัวประกอบเกือบ 500 ชีวิต เป็นเงินถึง 60,000 US ดอลลาร์เพื่อใช้กันความหนาวเย็นและเปียกปอนด้วยนะจ๊ะ หล่อมากเลยครับ และทีนี้เราลองมาดูที่ลิงโจรสลัดของกัปตันเฮกเตอร์บาโบซากันดูบ้างค่ะ ใครรู้สึกคุ้นๆตากับเสื้อผ้าของมันบ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เสื้อกั๊กสีแดงของเจ้าลิงตัวนี้ถูกออกแบบมาให้คล้ายตัวละครมังกี้ดีลูฟี่จากการ์ตูนเรื่องวันพีซนั่นเอง นั่นก็เพื่อเป็นการให้เกียรติกับการ์ตูนโจรสลัดระดับตำนานที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างวันพีซนั่นเองค่ะ ส่วนฝุ่นฟุ้งๆที่เราเห็นในฉากนี้ทายกันสิคะว่ามันคืออะไร หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นฝุ่นจริง หรือไม่ก็เป็นผงแป้งใช่ไหมแต่จริงๆแล้วน่ะมันคือผงช็อกโกแลตปริมาณมหาศาลจ้า และเชื่อไหมคะว่าตั้งแต่หนังเรื่อง Pirates of the Caribbean ออกฉายครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน มันยาวนานมากถึง 14 ปีแล้วนะจ๊ะ และเมื่อเคียร่าไนลี่แสดงหนังเรื่องนี้ในภาคแรกนั้น เธอมีอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น และคุณแม่ของเธอก็ติดตามไปด้วยทุกที่ที่มีการถ่ายทำ ไม่น่าเชื่อว่าหนังภาคต่อเรื่องนี้จะมีมายาวนานเกือบเท่าอายุน้องๆหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ทีเดียว และจริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าใครยังจำได้ เจ้านกแก้วในภาค The Curse of the Black Pearl หรือคืนชีพกองทัพโจรสลัดสยองโลก ก็ได้บอกใบ้ถึงหนังภาคต่อที่จะทำออกมาไว้แล้วค่ะ ด้วยคำพูดนี้จ้า และข้อสุดท้ายรู้ไหมคะว่าผู้ชายทุกคนที่อลิซาเบธจูบจะมีจุดจบเดียวกันทั้งหมดก็คือตายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกัปตัน Jack Sparrow เจมส์นอริงตันหรือแม้แต่วิลเทอร์เนอร์เอง ซึ่งสามารถมีชีวิตบนบกได้แค่1วันเท่านั้นในทุกๆ 10 ปี และครั้งล่าสุดที่เขาปรากฏตัวก็คือในภาคที่ 4 At World's End ผจญภัยล่าโจรสลัดสุดขอบโลกเมื่อปี 2007 และตอนนี้ก็ผ่านไป 10 ปีแล้วจ้า นั่นก็ทำให้วิลเทอร์เนอร์สามารถปรากฏตัวบนบกได้อีกครั้งแล้ว ซึ่งเขาก็มาปรากฏตัวในภาคที่ 5 Dead Men Tell No Tales เป็นไงคะ หนังดิสนีย์ผูกโยงเรื่องราวไว้ให้ติดตามกันแบบแนบเนียนมากเลยใช่ไหม ใครเป็นแฟนหนังโจรสลัดอย่าง Pirates of the Caribbean และดูมาแล้วทุกภาคยกมือหน่อยค่ะ มีอะไรในหนังเรื่องนี้ที่น้องๆชอบเป็นพิเศษ เม้นมาคุยกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับหม่ามี้เจนและ KidsDozi Channel และใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Are you sure you're the Jack Sparrow?